สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาแกะกล่องสินค้าที่ผมได้สั่งมา ซึ่งของที่ผมได้สั่งมาก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นรุ่น iPhone 5C iPhone 5C สีเขียว ความจุ 8 กิก จาก Shopee ราคา 779 บาท ราคานี้รวมค่าส่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมเห็นราคามันน่าสนใจมากนะครับ ก็เลยลองสั่งมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกัน ซึ่งตัวผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าราคา 700 กว่าบาทจะได้โทรศัพท์จริงไหม แต่ดูจากคอมเมนต์ของทางร้านนะครับ ก็คือได้ iPhone 5C จริง แต่คือส่งสีผิดมาให้ อย่างเราสั่งสีเหลืองแล้วได้สีเขียวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีรอยตามตัวเครื่องเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าที่ผมสั่งมาเป็น iPhone 5C สีเขียว แล้วผมจะได้สีตรงกับที่ผมสั่งหรือเปล่านะครับ ตัวของกล่องก็จะลักษณะอย่างนี้ ห่อด้วยถุงกันน้ำมาอีกทีนะครับ ก็ถือว่าแน่นหนาดี แล้วก็ช่วงนี้ฝนก็ตกเยอะด้วย เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยนะครับ จะเริ่มแกะจากตรงไหนดี เริ่มทางนี้แล้วกัน อ๋อ ลืมบอกไปว่าสินค้านี้ส่งมาจากต่างประเทศนะครับ ก็น่าจะเป็นประเทศจีน ข้างในเหมือนเป็นกล่องโฟมเลย เดี๋ยวผมขอฉีกเลยแล้วกัน เป็นกล่องโฟมจริงๆด้วยครับทุกคน ดูผ่านๆเหมือนกล่องสุ่มอาหารทะเลเลยนะครับ ทำไมกล่องนี้เหมือนรู้สึกตื่นเต้นกว่าทุกกล่องที่เคยแกะมานะครับ รีบเปิดดีกว่าครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ ราคา 700 กว่าบาท มีของแถมด้วย อย่างแรกเป็นหูฟัง แน่นอนครับว่าเป็นของแถมเรื่องคุณภาพก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณเส้นละ 20 บาทน่าจะได้นะครับ เวลาใส่แล้วก็จะเจ็บหู อีกอันนึงเป็นสายชาร์จแบบสั้น 30 เซนนะครับ ของแถมก็ประมาณนี้ มาถึงพระเอกของเราครับ iPhone 5c ได้สีเขียวตามที่สั่งนะครับ จริงๆ iPhone 5c มีหลายสีอยู่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี 5 สีนะครับ มีสีขาว สีแดง สีเขียว แล้วก็สีเหลือง แล้วก็ฟ้าอีกอันหนึ่งนะครับ ฟ้าอีกสีหนึ่ง นี่ครับ สีเขียวสดใสเลยทีเดียว ก็ด้านหน้ามีรอยของการใช้งานมาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรอยด้านหลัง ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหม ก็มีรอยอยู่ประมาณหนึ่ง สำหรับผมถือว่ายังไม่เยอะนะครับ สำหรับรอย ด้านล่างจะมีสติกเกอร์ประกันของร้านติดอยู่นะครับ รู้สึกว่าด้านหน้ารอยจะเยอะกว่าด้านหลังค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็เปิดเครื่องติดแล้วนะครับ ตัวเครื่องตั้งเป็นภาษาอังกฤษมาให้ โห ทัชสกรีนยังดีอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับว่าเป็นเครื่องโมเดลอะไร iOS อะไรนะครับ ก็เป็นเครื่องโมเดล LL/A iOS 10.3.3 ซึ่งน่าจะเป็น iOS ล่าสุดแล้วนะครับ ต่อไปเทสกล้องต่อเลยนะครับ กล้องหลัง auto focus ทำงานนะครับ โอเค กล้องหลังใช้ได้ ต่อไปกล้องหน้าครับ โอเค กล้องหน้าก็ใช้งานได้นะครับ ปุ่ม Home โอเค ใช้งานได้ เดี๋ยวขอลองเสียงลำโพงสักหน่อย จะดูว่าเสียงลำโพงแตกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลองปุ่มเพิ่มลดเสียงไปในตัวด้วย โอเค ลำโพงเสียงดังดีไม่แตกนะครับ ต่อไปสวิตช์เปิดปิดเสียง ใช้ได้นะครับ สวิตช์ตรงนี้ไม่เสียด้วย ส่วนมาก iPhone รุ่นเก่าๆจะชอบเสียนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ก็แบบที่ผมบอกในคลิปแกะกล่องของผมหลายๆคลิปนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องโมเดลอะไร จะมีภาษาไทยให้เราเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็รอให้ตั้งค่าภาษาสักครู่นะครับ นี่ครับเป็นภาษาไทยเรียบร้อย ต่อไปลองการรับ Wi-Fi ครับ Wi-Fi รับได้ทั้ง 2.4 และ 5 GHz นะครับโอเค Wi-Fi ก็ใช้งานได้ครับ สัญลักษณ์ Wi-Fi ขึ้นแล้วนะครับ ลืมอีกอย่างหนึ่งครับ Bluetooth โอเค Bluetooth ใช้งานได้ ก็เป็นการเช็คตัวเครื่องคร่าวๆนะครับ ก็ยังเหลือการลองใส่ซิม แล้วก็แบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่จะเสื่อมหรือเปล่านะครับ หลังจากที่นำมาต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อดูว่าแบตเตอรี่เสื่อมหรือเปล่านะครับ นี่ครับ iPhone 5C 8 GB เบต้าแบตหรือความจุสูงสุดอยู่ที่ 84% แบตก็ใกล้จะเสื่อมแล้วนะครับ ถ้าเหลือสักประมาณ 80% ก็แนะนำให้เปลี่ยนได้เลยนะครับ ถือว่าราคา 700 กว่าบาท เครื่องใช้งานได้ปกติไม่มีอะไรเสียหายนะครับ จะมีแค่รอยรอบๆตัวเครื่องเท่านั้นเอง สำหรับคลิปแกะกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ